สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้ได้มาทักทายกับเพื่อนๆด้วยเรื่องของที่หนีบนะครับ หรือคลิปหลังก็ได้เนาะ เรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับกับรุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่องดำเนี่ยอันนี้มันเป็นสีเขียวๆนะครับเพื่อนๆไม่ดำนะ แต่เป็น รุ่น IC-G88 เป็นเครื่องราชการนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะใช้รุ่นเดียวกันที่หนีบนะครับ ส่วน CB245 นะครับรุ่น G80FX เนี่ย ก็ รุ่นเดียวกันนี่นะครับใช้แบบเดียวกันผมใช้2รุ่นนี้ก็เลย คือที่มันมีปัญหาเนี่ยเครื่องมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันมีปัญหาที่หนีบเนี่ยครับมันหักบ่อยนะครับ เวลาเราเหน็บผมก็ไปซื้อมาทั้ง3อย่างนี่แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะ รีวิวให้กับเพื่อนๆได้เห็นเนาะบางท่านอาจจะมีไม่ครบแต่ผมมี ครบ3อันเลยนะ อันนี้อย่างแรกเลยที่เขาไม่สกรีนนะครับราคาเนี่ย ก็ ประมาณ 5-60 บาทนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับเนื้องานก็ประมาณนี้นะครับแต่เขาไม่มีสกรีนยี่ห้อ ที่หนีบเฉย สปริงเนี่ยไม่ถือว่าแข็งนะครับก็จะนิ่มๆเวลาเราใส่กับแบตแล้วเนี่ยแต่ว่าสังเกตก็มีหัวน็อตนะครับที่เขาจะ เป็นบากๆอย่างนี้อยู่นะ เป็นรอยบากอย่างนี้ ตัวหนังสือที่เขาพิมพ์นูนมามันก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเหมือนกัน นะครับแล้วก็จุด พิมพ์ต่างๆก็ประมาณนี้แต่ว่าที่สังเกตเห็นก็คือไม่มีที่พิมพ์เฉยๆมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับ มีพิมพ์เป็นสกรีนยี่ห้อนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับประมาณ เพิ่มขึ้นอีกประมาณ20 บาทนะครับเพื่อนๆหัวน็อตก็ ประมาณเดียวกันเลยนะครับอักษรพิมพ์นูนอะไรเนี่ย เหมือนกันเนาะ ความแข็งอะไรก็ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็ หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมีแบบรอยบากอย่างเงี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆดู มีสกรีนเป็นตัวหนังสือ ส่วนอันนี้เป็นของแท้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีความวาวนะ ที่ตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเดี๋ยว follow นะครับ โฟกัส ตัวหนังสือของเขานี่จะมีความวาวเวลา มีแสงอะไรเข้าไปเนี่ยเขาจะวาวแล้วก็คมนะครับ ส่วนอันนี้มีไหมมีเหมือนกันนะครับแต่มันไม่วาวขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่คม ความแตกต่างกันนะ ที่ผมเจอนะเพื่อนนะ นี่เขาจะคมไหม นะครับแล้วก็ ตัวสปริงนะครับก็จะแน่นกว่านะครับเวลาเรากดเงี้ยเราจะรู้นะครับแล้วพอมันไปอยู่กับเครื่องเนี่ยมันจะเหน็บได้แน่นกว่า แล้วอีกอย่างครับเพื่อนๆที่มันมีความแตกต่างก็คือ ตัวนี้ครับมันจะมันวาวนะครับ ของแท้เนี่ย เขาจะมันวาวอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราดู ถ้าแสงมากระทบเนี่ยเขาจะมันอย่างนี้ สังเกตว่าตัวนี้จะไม่มันนะครับไม่มันจะออกด้านๆนะครับ สองจุดนะที่ผมเจอเนาะ มีตัวอักษรกับ พลาสติกตัวนี้ครับแต่แล้วก็สปริงครับที่เขาแข็ง อีกอันหนึ่งก็คือหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเนี่ยเขาจะไม่มีรอยแบะเขาจะนูนแบบ นูนมางั้นเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็หัวน็อตฝั่งเนี่ยเขาจะ มันจะไม่ใหญ่มากครับมันจะนูนแบบ เป็นปมเป็นปูดขึ้นมาอย่างเงี้ย ที่เห็นความแตกต่างนะ แต่นี่เขาจะใหญ่นะเพื่อนๆนะ โฟกัสก่อนโฟกัสก่อน โอเคครับประมาณนี้จะเห็นชัดเนาะ นี่เจ็บนี่ของแท้นะของแท้ข้างล่าง ก็ แล้วก็ตัวพิมพ์นูนก็เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีตัวนี้ครับที่มันจาง ถ้าของแท้เนี่ยเขาจะจาง แต่นี่เขาจะชัดนะครับถ้าเทียบเนี่ยเขาจะชัด แต่ของแท้เนี่ยเขาจะจาง แตกต่างกันไหมใช้งานไม่แตกต่างนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ความเปราะเนี่ย ระหว่างของเทียบเนี่ยมันจะเปราะกว่า ถ้าเพื่อนๆที่เป็นขาลุยหน่วยงานที่เขา ต้องพกพาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเป็นแท้ไปเลยอาจจะแพงกว่า1เท่านะเพื่อนๆนะตัวนี้อาจจะ100 กว่าบาท เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับร้านที่เขา มีขายทั้งแท้ทั้งเทียมเงี้ยก็ลอง ไปซื้อมาใช้งานดู ตัวนี้จะแน่นครับเวลา หนีบเข้าไปแล้วมันจะไม่หลุด ถ้าเพื่อนๆที่ขาลุยนะแต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ทั่วไป อยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ยไม่ได้โลดโผนอะไรมากตัวนี้ก็เหน็บได้นะครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งครับเพื่อนๆมันก็ เพื่อนๆจะเห็นความแอ่นนะ อันนี้จะไม่ค่อยสังเกตเห็นนะมันไม่ต่างกัน โอเคครับมี3อย่าง ตัวหนังสือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเทียบมันจะไม่คม นี่เขาจะคมดีเงานะ นี่แท้ แล้วก็อีกอย่างตัวนี้ครับมันจะมัน แล้วก็ พิมพ์เนี่ยเขาจะ ไม่ชัดนะครับ สปริงหนีบแน่น ครับโอ้โหเรื่องที่หนีบเฉยๆครับไป5 นาทีแล้วนะครับ ขอบคุณครับมาแลกเปลี่ยนเฉยๆครับขอบคุณครับ